สวัสดีครับผมกุลครับจาก อยู่ดีแอสเซท วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอบ้านสวยๆนะครับบรรยากาศดีๆนะครับซึ่งเป็นบ้านที่อยู่ริมน้ำนะครับให้ได้ชมกันอีกแล้ว ยืนยันเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้นะครับสวยมากนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากๆโดยในวันนี้เองนะครับเราขยับออกมาจากโซนนนทบุรีนะครับมาอยู่ที่จังหวัดนครนายกกัน พอได้เห็นบ้านหลังนี้แล้วนะครับบอกเลยว่าอดใจไม่ไหวนะครับต้องขอเอามาทำการตลาดกันเลยทีเดียว เรามาเริ่มกันที่ตำแหน่งของตัวบ้านกันเลยดีกว่านะครับ ตัวบ้านเองนะครับจะอยู่ที่ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะครับ ก็คืออยู่ในตัวเมืองนครนายกเลย ซึ่งก็จะใกล้กับแหล่งความเจริญมากมายเลยอย่างเช่นตลาดสดนครนายก สถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายก โรงพยาบาลนครนายก โลตัสนครนายก แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นตำแหน่งใจกลางเมืองของนครนายกจริงๆต่อมานะครับเรามาดูกันในส่วนของตัวบ้านกันบ้างนะครับ ตัวบ้านเองนะครับจะเป็นบ้านไม้สไตล์ไทยประยุกต์นะครับโดยจะมีอยู่2เรือนด้วยกันนะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับจะตั้งอยู่บนเนื้อที่291ตารางวา โดยเรือนหลังแรกนะครับจะเป็นเรือนที่ยกสูงนะครับ หันหน้าทางด้านทิศเหนือ โดยจะมีพื้นที่ใต้ถุนบ้านนะครับ ที่สามารถใช้พื้นที่ด้านล่างนี้นะครับทำกิจกรรมต่างๆได้ ฟังก์ชันของตัวบ้านนะครับก็จะมีทั้งหมด3ห้องนอนและก็1ห้องโถง โดยจะมีห้องน้ำนะครับอยู่ทางด้านล่าง แล้วก็ในส่วนของการตกแต่งของตัวบ้านนะครับต้องบอกว่ามีความเป็น มีกลิ่นอายของบ้านแบบไทยสมัยก่อนนะครับมีทั้งความคลาสสิกนะครับแล้วก็ความสวยงาม บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวเรือนเล็กนะครับก็จะเป็นเรือนแบบชั้นเดียวนะครับซึ่งจะอยู่ทางฝั่งที่เป็นริมแม่น้ำนครนายกนะครับหน้าเรือนเนี่ยจะหันทางด้านทิศใต้นะครับโดยจะมีฟังก์ชันก็คือ1ห้องนอนแล้วก็1ห้องน้ำตัววัสดุไม้ที่ใช้สร้างตัวเรือนครับก็จะทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับอย่างเช่นไม้เต็งแล้วก็ไม้แดง นอกจากนี้นะครับบริเวณภายนอกตัวบ้านเนี่ยก็ยังมีการปลูกต้นไม้นะครับไว้มากมายหลายชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะครับอย่างเช่นมะปรางหวานมะดันชมพู่มะเหมี่ยวแล้วก็อื่นๆอีกหลายชนิดเลยนะครับ อีกทั้งยังมีไม้หอมนะครับไม่ว่าจะเป็นสายหยุดพุทธรักษาต้นบุญนาคนะครับซึ่งเป็นที่มาของชื่อเรือนก็คือเรือนบุญนาคนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศในตอนกลางคืนนะครับเมื่อเราเปิดไฟแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าแสงไฟในตอนกลางคืนเนี่ยสวยมากนะครับไม่แพ้ในตอนกลางวันเลย บอกเลยว่าหลังนี้นะครับสวยมากจริงๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวบ้านนะครับแล้วก็บริเวณภายนอกนะครับที่บรรยากาศร่มรื่นนะครับอีกทั้งยังติดกับแม่น้ำนครนายกด้วยนะครับซึ่งสามารถดื่มด่ำบรรยากาศริมน้ำได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าครบรสเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ สามารถซื้อไว้เป็นบ้านอยู่อาศัยก็ได้นะครับ หรือว่าจะซื้อไว้เป็นบ้านพักตากอากาศ หรือใครนะครับอยากจะซื้อไว้ลงทุนนะครับทำโฮมสเตย์หรือรีสอร์ทนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวราคาของบ้านหลังนี้นะครับ เดิมทีหลังนี้นะครับ ตั้งราคาขายไว้ที่ 15 ล้านบาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับปรับราคาลดลงมานะครับ พิเศษสุดๆเลยก็คือลดราคาเหลือเพียง 12 ล้านบาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าสำหรับใครนะครับที่อยากได้บ้านสวยๆบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดเลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของตัวบ้านนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับ อยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากจะนัดชมบ้านนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ รอบหน้านะครับ เราจะพาไปชมบ้านดีๆ ที่ดินสวยๆที่ไหนนะครับ ก็สามารถติดตามกันได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ